พยาน หลายปากขนาดนี้นะครับ ซึ่งเรารอสำนวนของศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินวันที่ 23 พฤษภาคม ผมอยากให้ถึงวันที่ 23 พฤษภาคม 2568 เร็วๆนะ ผมอยากให้ศาลจังหวัดนนทบุรีตัดสินเร็วๆเพราะว่า เราจะมีการขอเข้าสำนวน คดีของน้องแตงโมที่ศาลจังหวัดนนทบุรี ว่ามีบุคคลใดให้การอย่างไรบ้าง แล้วก็คนบนเรือให้การอย่างไร นอกจากว่าแซนกติกจ๊อบพวกนี้ ให้การอย่างไร เราอยากดูว่าคำพิพากษาศาลจะออกมาอย่างไร แล้วพยานทุกปากเนี่ย ไม่ว่าจะเป็นนายอู๊ดนายบอลหรือ คนตกปลาหรือใครต่อใครเนี่ย ที่ไปให้การกับ ศาลจังหวัดนนทบุรีให้การอย่างไร คดีนี้น่าสนใจ น่าสนใจมากเพราะว่า ล่าสุด สำนักงานอัยการ 7มีคำสั่งคืนสำนวนที่ คณะพนักงานสืบสวนสอบสวนตำรวจภูธรภาค 1จำนวน 21 คน 1 คดี แล้วก็ 22 คน 1 คดี ที่มีการแจ้งข้อหาผมในข้อหา ดูหมิ่นเจ้าพนักงานแล้วก็หมิ่นประมาทด้วยการโฆษณา มีการไปแจ้งความที่สน.พหลโยธิน 2 คดี พนักงานอัยการ 7 รัชดา มีคำสั่งคืนสำนวนให้กับคณะพนักงานคืนคำสั่งให้กับชุดคณะพนักงานสืบสวนสอบสวนสน.พหลโยธิน เนื่องจากการสอบสวนไม่เสร็จสิ้น มีการคืนสำนวนให้แล้ว นะครับในคดีที่ 21 ตำรวจกับ 22 ตำรวจแจ้งความผม 2 คดี นะครับ ดังนั้นเนี่ยเมื่อ พนักงานอัยการคืนสำนวนไปแล้วเนี่ย คณะพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธินเดือดร้อน เพราะขณะนี้เนี่ย สิ่งที่มีการแจ้งความผมเนี่ย ทั้ง 21 คนทั้ง 22 คนเนี่ยทั้ง 2 คดีเนี่ย พนักงานอัยการเขาไม่เอาด้วยแล้วเพราะว่าเขารู้แล้วว่ามันเป็นเรื่องเท็จ มันเป็นเรื่องที่สร้างหลักฐานเท็จขึ้นมา มันเป็นการสร้างหลักฐานเท็จไม่พอยังมีการปั้นพยานเท็จขึ้นมา มีการอ้างคำให้การเท็จขึ้นมา จะโยนให้พนักงานอัยการมีความเห็นสั่งฟ้องผมเนี่ย พนักงานอัยการรัชดาเขาไม่เอาด้วย เขาจึงคืนสำนวนให้กับพนักงานสอบสวนสน.พหลโยธิน มีการสอบสวนมา3 ปีครึ่ง สุดท้ายวันนี้มีการคืนสำนวนแล้ว พี่น้องประชาชนคนในประเทศ ความเดือดร้อนมาเยือนตำรวจภูธรภาค 1ตำรวจนนทบุรีที่มีการฟ้องผม นะ แล้วก็สั่งฟ้องผมโดยสน.พหลโยธินพูดง่ายว่าตำรวจด้วยกันพวกเดียวกัน เขาสั่งฟ้องผมไปที่อัยการอัยการไม่เอาด้วยสั่งคืนสำนวนทั้งสองสำนวนให้กับสน.พหลโยธินไป ก็ไม่รู้ว่าจะมีการคืนสำนวนให้กับพนักงานอัยการอีกเมื่อไหร่ ผมก็ไม่ต้องผมไปรายงานตัวมา3 ปีกว่า ต้องไปรายงานทุกเดือนนะ3 ปีครึ่งเนี่ยต้องไปรายงานทุกเดือนพี่น้องประชาชนคิดดูสิว่าผมเสียเวลาขนาดไหนต้องไปรายงานตัวทุกเดือนที่อัยการภาค 7อัยการ 7รัชดาเนาะ เอาละ ผลยังไม่เป็นทางการ ภาพตัดต่อในเวลา 21.56 นะครับ ผลภาพออกมายังไม่เป็นทางการนะ ปรากฏว่าภาพนี้เนี่ยเป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการเกิดขึ้นจริง ภาพของกติกกับภาพของแตงโมในเวลา 21.56 นะครับ ผลยังไม่เป็นทางการนะครับ มีรายงานว่า เป็นภาพตัดต่อนะครับไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายจริง ดังนั้นภาพนี้นะครับ เป็นภาพที่มีการตัดต่อนะ ไม่ใช่เป็นภาพที่มีการถ่ายโดยแซน หรือถ่ายโดยกติก หรือถ่ายโดยน้องแตงโม แต่อย่างใดนะอันนี้แจ้งทุกท่านทราบนะครับว่า ผลภาพ ที่มีการถ่ายในเวลา 21.56 ยังไม่เป็นทางการนะ ยังไม่เป็นทางการคือ เป็นภาพตัดต่อนะครับ ไม่ใช่เป็นภาพที่ถ่ายโดยแซนหรือถ่ายโดยกติก นะหรือถ่ายโดยน้องแตงโมแต่อย่างใดนะครับเป็นภาพตัดต่อนะครับนะ ส่วน ภาพของคลิปวิดีโอของอลิสนะคลิปวิดีโอของอลิสที่ ทุกคน รอคอย เนื่องจากว่าอลิสนะครับ มีการใช้ IG ในการถ่ายคลิปวิดีโอ นะครับ เนื่องจากอลิสมีการใช้ IG ในการถ่ายคลิปวิดีโอแล้วก็มาลง YouTube นะครับ ดังนั้นในขณะนี้นะครับ ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ นะเพราะว่าการเอา IG ไปถ่ายคลิปวิดีโอแล้วมาลง YouTube เนี่ย ขั้นตอนการตรวจสอบมันจะยากนะยากดังนั้น ผลยังไม่ออกมานะ ที่อลิสไปยืนยันต่อใครว่าเป็นของจริงมีการถ่ายจริง วันนี้ผมยืนยันนะครับว่า จากการที่ นะ มีการประชุมร่วมกัน คลิปวิดีโอของอลิสยังไม่มีใครสามารถยืนยันได้ว่า ถ่ายจริงหรือไม่อย่างไรนะ อันนี้ก็จะบอกให้ทุกคนทราบนะครับว่าอลิสก็ยังไม่จบนะเพราะอลิสเนี่ยใช้ IG ถ่ายรูปถ่ายคลิปวิดีโอนะไอ้คอกม้าแล้วก็ไปลง YouTube ดังนั้นในขณะนี้ ทางฝ่ายเทคนิคของกรมสอบสวนคดีพิเศษเนี่ย เขากำลังส่งให้ตรวจอยู่ว่าเป็นการใช้ IG ถ่ายจริงหรือไม่แล้วก็IG เครื่องของอลิสเนี่ยได้มีการมาลง YouTube จริงหรือไม่อย่างไร อันนี้คือ ตอบเคลียร์นะอลิส ยังไม่ใช่ จบนะดังนั้นเนี่ยที่มีการอัดคลิป เสียงของเจ้าที่ DSI เนี่ยที่เป็นการเสียมารยาทเนี่ยอลิสนะผมยืนยันนะครับวันนี้ว่าสิ่งที่รับการยืนยันชัดเจนนะครับว่าการตรวจสอบ วิดีโอของอลิส ที่คอกม้า ยังไม่เสร็จสิ้น เพราะเนื่องจากว่ามีการใช้ IG ถ่ายคลิปคอกม้า แล้วเอาไปลงใน YouTube นะ การตรวจสอบจึงยังตรวจสอบ ไม่ได้ ยังไม่สามารถที่จะยืนยันได้ 100% ว่า อันนี้ถ่ายจริงหรือไม่อย่างไรนะอันนี้ต้องบอกก่อนนะอันนี้ผมบอกก่อนนะ ไม่ยืนยันนะแต่เพื่อความเป็นธรรม นะภาพในเวลา 21.56 นะครับอย่างไม่เป็นทางการเนี่ยเพื่อความเป็นธรรม ก็เลยเสนอไปว่าเอาละ ควรจะต้อง มี อีกสัก2 มหาลัยนะ ตรวจสอบ ก็เลยจะส่งไปให้ มหาลัยอีก2 มหาลัยตรวจสอบนะว่าในภาพของแตงโมที่ถ่ายคู่กับกติกเนี่ย ในเวลา 21.56 เนี่ย ยืนยัน2 มหาลัยไหมว่าเป็นภาพตัดต่อนะ ก็เลยจะให้ส่งไปอีก2ที่แล้วกันเพื่อความแฟร์นะเดี๋ยวจะหาว่าไม่เป็นธรรม ก็จะส่ง ไปให้กับหน่วยงานของรัฐทำการตรวจสอบอีก2ที่นะครับแต่ทั้งนี้ทั้งนั้น นะครับ ทางDSIก็มีการขอภาพ ต้นฉบับจาก สำนักงานตำรวจแห่งชาติ ขอสำนักงานตำรวจแห่งชาตินะครับ มาตรวจสอบให้อีกครั้งหนึ่ง เพื่อเป็นการให้ความเป็นธรรมกับกติกเขาให้ความเป็นธรรมกับแซนเขา เดี๋ยวจะหาพวกผมเนี่ยไม่แฟร์เนาะ ก็เลย แจ้งให้ทราบว่าขั้นตอนเป็นอย่างนี้นะครับว่าไม่เป็นทางการคือเป็นภาพตัดต่อแต่เพื่อความแฟร์จะไปตรวจให้อีก2ที่นะ ดังนั้นเนี่ย จะได้ไม่ต้องมาบอกว่าพวกผมไม่ยุติธรรม นะครับ ในส่วนของผบ.ตร.พลเอกกิรัตน์ พันเพชรนะครับ ต้องเรียนอย่างนี้นะครับว่า เรื่องที่ผมมีการร้องตั้งกรรมการสอบวินัยจเรตำรวจแห่งชาตินะครับนะ ก็ไม่มีคำสั่งแต่อย่างใดนะครับดังนั้นที่มีการบอกว่าผบ.ตร.ให้ความสนใจคดีน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะต้องบอกก่อนว่าไม่เป็นความจริงและผบ.ตร.ท่านเนี้ย ท่านไม่เคยให้ความสนใจเกี่ยวกับเรื่องของคดีน้องแตงโมอยู่แล้วนะครับดังนั้นใครที่พูดว่าผบ.ตร.กิรัตน์ พันเพชรเนี่ย จะให้ความเป็นธรรมเรื่องน้องแตงโมหรือให้ความสนใจเรื่องน้องแตงโมหรือจะมีการตั้งกรรมการสอบอะไรไม่เป็นความจริงนะครับอันนี้ผมยืนยันได้นะครับเพราะว่าซึ่งเราร้องเนี่ยนะด้วยเนี่ยนะครับ อยู่ระหว่างเจรนะครับไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะต้องบอกก่อนดังนั้นใครที่มาบอกว่า รับประกันว่าผบ.ตร.กิรัตน์ พันเพชรเนี่ยจะให้ความเป็นธรรมเรื่องน้องแตงโมไม่เป็นความจริงนะอันนี้ผมยืนยันนะครับว่าผมได้ตรวจสอบมาเรียบร้อยแล้วก็ไปที่เจรเนี่ยนะเรื่องนี้ไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะเพราะว่าบังเอิญว่าคนที่เกี่ยวข้องเป็นหน้าห้องของผบ.ตร.กิรัตน์ พันเพชรก็คือพลตำรวจตรีวสันต์ซึ่งเราร้องให้มีการตั้งกรรมการสอบในเรื่องนี้ด้วยนะไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะแต่เรื่องส่งไปที่เจรแล้วแต่เจรไม่มีการตั้งกรรมการสอบแต่อย่างใดนะอันนี้ก็ต้องชี้แจงให้ทุกคนทราบนะครับนะ เราขณะนี้เรื่องของแตงโมนะ หลายๆประเด็นเราตัดทิ้งไปหมดแล้วนะครับแล้วก็ที่ผมเงียบเนี่ยที่ผมไม่ได้พูดมาหลายสัปดาห์เนี่ยจริงๆผมรู้หมดอยู่แล้วนะรู้หมดตั้งนานแล้วเพียงแต่ว่าเนื่องจากว่าผมไม่มีเสียงไง นะอยากจะพูดเรื่องภาพตัดต่อนี่นานแล้วแต่ว่า เราไม่มีเสียงนะครับ แล้วก็ซึ่งมันที่สุดคือ คดีเนี้ย ผมยืนยันนะครับว่า หลายคนก็บอกว่ามีการดึงเชงหรืออะไรไม่ใช่นะครับ การถ่ายภาพใต้น้ำ เนื่องจากว่ามันมีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพระยา เครื่องมือที่มีการปริ้นออกมาเป็น digital file ครับ นะเครื่องมีปัญหาอยู่ระหว่างการซ่อมอยู่ครับ มันเลยยังไม่สามารถที่จะปริ้นออกมาได้ เสร็จสิ้นนะครับ อันนี้มันติดที่เครื่องปริ้นนะเนื่องจากว่าเป็น digital file ที่มีการถ่ายทั้งลำน้ำเจ้าพระยาแล้วมันเกิดเครื่องมันเสีย ขณะนี้ DSI กำลังซ่อมอยู่ อันนี้มันก็เลยยังไม่สามารถที่จะเปิดเผยภาพตัวนี้ให้ทุกคนดูได้ ในส่วนของอย่างอื่นเนี่ยก็เสร็จสิ้นนะเสร็จสมบูรณ์แล้วนะครับในเรื่องของ โทรศัพท์ของคนบนเรือทั้งหมดนะครับก็เสร็จสิ้นเรียบร้อยนะ ก็รู้แล้วว่าใครโทรหาใครโทรยังไงอะไรทุกอย่าง ก็อยู่ระหว่างการดำเนินการ ขั้นตอนต่อไป เร็วนี้ DSI ก็จะมีการไปสอบแอนนา ในเรือนจำไปสอบทนายตั้ม ในเรือนจำผมคิดว่าการสอบทนายตั้มครั้งนี้ สำหรับคนบนเรือเนี่ยน่าจะหนาวนะ เพราะคุณเนี่ยไปกล่าวหาทนายตั้มไปเยอะเลย ไหนจะบอกว่ามีคลิปเสียง ที่อัดอยู่ร้านอาหารตอนที่ไปเจรจาพูดคุยกันสองไปกล่าวหาว่าทนายตั้มเนี่ยไปหลีแฟนของนายปอนะอันนี้ผมบอกเลยว่า <laughs> ผมว่าทนายตั้มเนี่ย เขาจะมีประโยชน์ต่อ คนบนเรือมากเลยนะในคดีเนี่ยซึ่ง DSI จะมีการเข้าไปสอบทนายตั้มกับแอนนานะครับในเร็วนี้ในเรือนจำนะ ก็ต้องบอกทุกคนนะครับว่า สนุกสนานอะคดีเนี้ยนะ แล้วก็ ยังมีพยานอีกล็อตที่3นะครับที่จะมีการออกมาเรียกพยานล็อตที่3อีกจำนวนมากนะครับที่จะต้องเข้ามาให้ปากคำ